โรคแกล้งป่วย malingering ในชีวิตเนี่ยเขียนคำว่า malingering เนี่ย ครั้งเดียวในชีวิต ลูกผมอะ นอนนอนอยู่อยู่ดีก็ลุกขึ้นมานั่งพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงแล้วแบบดูก้าวร้าวแล้วก็พูดคำหยาบเด็กวัยรุ่นนะวัยประมาณเนี้ยกินยานอนหลับหรือฆ่าตัวตายหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย
ครับ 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 ครับครับอุ้ยแต่คุณหมอจะแกล้งได้ไงอะเทสปากกาหนีบ
อ่าใช่อย่างที่บอกว่าเวลาตรวจเราก็ตรวจก้านสมองด้วยเราก็เปิดตาดูมันโดนปัดประหลอดแตกหมอ ลูกผมเป็นอะไรร้องร้องไห้กรีดร้องอยู่ไม่หลับหรือเตียงนี้อาจจะผีดุหรือเปล่าเราไม่รู้นะมีคนเคยเสียชีวิตหรือเปล่าไม่รู้นะ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ มีเรื่องอะไรครับคุณหมอเจอคนไข้ที่ มีเรื่องราวที่อธิบายยากแบบนี้
อ่าเดี๋ยวเล่าเล่าต่อเลย
ครับ
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
เรื่องตอนไป ใช้ทุน
ครับ
ต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
เมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วเนาะใช้ทุนไป
ครับคุณหมอไปใช้ทุนที่ไหน
ใช้ทุนที่ โคราชกับขอนแก่นปีที่สองเนี่ยก็เป็น
โคราช
ขอนแก่นหมอรับราชการตอนนู้นตอนนู้นรับราชการทหารก็เลยไปอยู่โรงพยาบาลค่ายโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์พูดได้มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสาม
ครับ
นะตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลค่ายเนี่ยหน้าที่หลักนะคืออนุรักษ์กำลังรบ
ครับ อนุรักษ์กำลังรบ
อ่าเพราะนั้น
อืม
โดยหลักก็คือว่าเราจะดูแลเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เป็นครอบครัวทหารคนที่อยู่ในค่าย
ครับ
นะครับนะแต่แน่นอนว่าคนที่อยู่นอกค่ายมาใช้บริการได้
ได้
นะอยากมาใช้บริการก็มาใช้ได้ในโรงพยาบาลก็จะเป็นโรงพยาบาลประมาณสักสามสิบเตียงทั่วไปเหมือนโรงพยาบาลตำบลนั่นแหละ
ครับ
สามสิบเตียงก็มีหมอสองคนผู้อำนวยการ
ครับ
กับหมอผู้อำนวยการเขาก็ไม่ตรวจคนไข้แล้วล่ะเขาก็ทำงานบริหารเป็นระดับพันโทขึ้นไปละพันโทพันเอกนะเขาไม่ตรวจคนไข้ละ
ครับ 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 ครับ
เราก็หน้าที่เราก็คือดูแลแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนง่ายๆเนาะเราก็จะไม่ไปอยู่ที่บ้านพักเขาจะมีบ้านพักนายทหารเนาะ
ครับ
เราก็เราก็ไม่ไปละเราก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละเพราะว่าเราชินจากที่ศิริราชว่าเออให้กินง่ายอยู่ง่ายที่โรงพยาบาลก็จะมีห้องพักแพทย์ห้องพักแพทย์ก็เป็น
ครับ
ห้องเล็กกว่าห้องสตูดิโอห้องเล็กอะห้องเล็กเลยในนั้นก็จะมีตู้เสื้อผ้ามีห้องอาบน้ำในตัวแล้วก็มีเตียงคนไข้แล้วก็มีทีวีตั้ง
เอ้าห้องพักแพทย์ทำไมมีเตียงคนไข้ด้วย
ส่วนใหญ่เขาเอาเตียงคนไข้อะ
มาให้แพทย์นอน <laughs>
<laughs> มาให้หมอนอน
ปรับได้ไงฮะหมอเพื่ออยากจะลุก
เออแบบได้แบบได้ เขาเขาเรียกไงอะประหยัดนะนึกออกไหมเอาเตียงคนไข้นี่แหละมาให้หมอนอนเสียชีวิตหรือเปล่าไม่รู้นะมีคนเคยเสียชีวิตหรือเปล่าไม่รู้นะหรือเตียงนี้อาจจะผีดุหรือเปล่าเราไม่รู้นะอ่ะก็วันหนึ่งน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยแต่จำได้ว่าเป็นวันหยุด
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเราก็จะอยู่ฝังตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่
ครับ
นะในสิบพยาบาลเคาะ ก๊อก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 
หมอ
อ่าไม่ไม่เขาเรียกหมออย่างนั้นไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
เขาก็รอเราเปิดประตูก่อนแล้วเขาก็ตะเบะอย่างนี้เลย
โอ้ทหารทหาร
ทหารนะ
อ่าทหารไม่ใช่ธรรมดา
เพราะว่าหมอนี่
ฮะ
ร้อยโทร้อยโทตอนนั้นร้อยโททหารก็เป็นในสิบพยาบาลนะครับตะเบะนะ
ครับครับครับ ครับครับ ครับ
หมอครับ มีเคสผู้ป่วยมาครับที่ห้องฉุกเฉิน อ่ะเราก็เคสอะไรอ่ะเออเป็น ลูกสาวของจ่าในค่ายครับ
โอ้
อ่า
ลูกสาวจ่า
อ่าเราก็บอกว่าแล้วเป็นอะไรมาอุบัติเหตุหรืออะไรมา เออจ่าเขาบอกว่า หลับหลับมาวันหนึ่งแล้วก็ญาติเขาปลุกไม่ตื่น เราก็เออเฮ้ย ชักยังไงวะเนี่ยใช่ไหมปกติเราเวรคุณช้าอยู่นะปรากฏว่าเราก็ไปดูคนไข้
ครับ
ก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบห้านอน หลับตา
ยังหลับอยู่
หลับหลับเขามาวางไว้บนเตียงตรวจอะ
เอามาจากบ้านก็หลับ
เอามาจากบ้าน
เอางั้นผิดปกติสิ
เอามาจากบ้านมาที่โรงพยาบาลมารับเราก็
ครับ
step แรกก็คือวัด vital sign วัดสัญญาณชีพ
ครับ ครับ
ความดันปกติ
ครับ
นะ ชีพจรปกติหายใจอะไรปกติ ให้เหมือนคนนอนหลับ
ก็เหมือนคนหลับธรรมดา
เออเหมือนคนนอนหลับอย่างที่บอกว่าเวลาตรวจเราก็ตรวจก้านสมองด้วยเราก็เปิดตาดู
ครับ ฮะ
เปิดตาแล้วเอาไฟฉายส่อง เวลาคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
ม่านตามันจะหด
ครับ
เมื่อโดนไฟใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าตายแล้วเนี่ยส่องยังไงม่านตามันขยายมันไม่มี
ฮะ ครับ
reaction
ครับ
แล้วก็ส่องดูปรากฏเออก็ยังมีชีวิตอยู่ฮะ
ก็ส่องไปเหมือนคนปกติม่านตาหดอืม
เออเหมือนคนปกติ reaction ปกติเลย
ครับ
เราก็เอ๊ะทำไม
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น เราก็เริ่มใช้ไม้แข็ง
ครับ
ภาษาแพทย์เขาเรียกว่า Glasgow Coma Score มันเป็นสกอร์ที่ประเมินระบบประสาทระบบความ รู้สึกตัว conscious ว่าเฮ้ยคนไข้รายเนี้ย
ครับ หมดสติขนาดไหนอืม
สถานะ อ่ามันมีระดับเลยว่า
อืม
ต่ำกว่าเจ็ดเนี่ยจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วนะระดับอะไรเงี้ย้เอ่อเพราะว่า
ครับ โอ ครับครับครับ
มันจะประเมินว่า
ครับ
ระดับความรู้สึกตัวเนี่ยของคนไข้แค่ไหน
ครับ
เราก็เลยเริ่มเลยเอามือเนี่ยกำเป็นกำปั้นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วใช้ตรงมังเงกเนี่ยนะ
แข็ง
แข็งกดลงไปตรงกึ่งกลาง ของหน้าอกกึ่งกลางหน้าอกจะมีกระดูกอยู่เนาะ
มีร่อง
อ่าครับนะ
อ่าตรงนี้นะ
แล้วเรากดขยี้สมมติคนเมามาสมมติคนเมาแล้วโดนอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะต้องเอามือมาปัดใช่ไหม
สัญชาตญาณ
อ่าสัญชาตญาณถ้าเจ็บ
ครับ
เจ็บเงี้ยต้องเอามือมาปัดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนหลับอยู่แล้วโอ้เจ็บแล้วเอามือปัด
เออ
นี่นอนนิ่ง ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ไม่มี reaction เลยนอนนิ่งเราแบบ อะไรวะ เออคราวนี้อันที่สองเอาเอาปากกามา เอาเข้าไปตรงนี้ แล้วกดปากกา
อุ้ย
เข้าไปที่กระดูกนิ้ว เพื่อทำให้เกิดความเจ็บปวด ไม่ตอบสนองนิ่ง
นิ่ง
คือพอเราประเมินอย่างนั้นเนี่ยแบบเฮ้ย
เฮ้ย
คนไข้นี่ สกอร์เนี่ยแทบจะเป็นสามนะสามก็คือเรียกไม่ลืมตานะไม่พูดเองนะ
ครับ ครับ
ระดับความรู้สึกเจ็บปวดก็ไม่ตอบสนองเลย
ครับ
คือสกอร์นี่ต่ำหมดเลย เราก็แบบ นี่สกอร์มันต่ำสุดแต่คนไข้อ่ะมันดูดีไงคือดูดีในที่นี้ก็คือแบบ
ตรวจอย่างอื่นแล้ว
เออเหมือนคนนอนหลับ
เออ
เราก็เลยไปถามถามจ่าเนี่ยเรียกเรียกจ่ามาดิที่เป็นพ่อเด็กเรียกจ่ามาเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ฟังประวัติจ่าก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไป ไปเรียนพิเศษก็กลับมาก็เข้าห้อง
ครับ
อ่าตอนเช้าผมก็ไม่เห็นเขาเพราะว่าตอนเช้าก็คิดว่าเขาต้องไปเรียนพิเศษก็เลยไม่ได้สนใจ
ครับ
อ่าปรากฏว่าตอนเย็น ผมก็ ไม่เห็นเขาก็คุยกับภรรยาเพราะว่ามันเย็นแล้วจะให้มากินข้าวก็เลยเคาะประตูเรียกลูก
ครับ
ปรากฏว่าไม่มีขานรับใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ผมก็เลยแบบพังประตูเข้าไปถีบประตูพังเข้าไป ก็เห็นลูกนอนอยู่
หลับ
เออเนี่ยมันยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะหมอก็คือตั้งแต่เย็นเนี่ยจนถึงเย็นเนี่ยผมพามาตอนเย็นเนี่ย
ครับ
ลูกผมหลับ ก็เลยถามต่อว่าแล้วทะเลาะอะไรกันนะป่ะเด็กวัยรุ่นนะทะเลาะอะไรกันหรือเปล่ามีเรื่องอะไรไหมล่ะ
เออ
บอกไม่หมอไม่มีครับไม่มีจริงๆครับ
ครับ
แล้วบอกว่าเด็กคือเราก็ไม่เชิงพูดว่ายาเสพติดหรอกแต่เราก็บอกว่าใช้ยาอะไรหรือเปล่าหรือกินยานอนหลับหรือเปล่า
ครับ
ไปค้นที่ห้องเลย
ครับ
ไปหาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหมอจะเริ่มล้างท้องก่อนเพราะเรามองว่า น่าจะเป็นยาเปล่าวะ
อื
นึกออกว่า
ม
กินยานอนหลับหรือฆ่าตัวตายหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยมันเด็กวัยรุ่นนะวัยประมาณเนี้ย
ครับครับครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่า ตอนที่เราใส่สายยางเพื่อที่จะล้างท้องอย่างที่บอกว่านิ่งมาก เขาก็ไม่มี การกระตุ้นแบบเหมือนกับใส่ไปแล้วออกแอก
ไม่มีเลยอ่ะ
โอ้นิ่ง
นิ่งจัดเอา
นิ่งแบบ นิ่งมากๆอ่ะ คนปกติอ่ะยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะเราใส่เนี่ยจนกลัวว่าใส่สายยางเนี่ยมันจะไปเข้าหลอดลมเพราะว่าคนไข้ก็ไม่กลืนเองปกติเราใส่แล้วให้คนไข้กลืนใช่ไหมหลอดอาหารกับหลอดลมอ่ะมันอยู่ติดกันหลอดลมมันอยู่ด้านหน้าเงี้ยอย่างเงี้ยนะหลอดอาหารอยู่ด้านหลัง เวลาใส่สายยางเนี่ย ต้อง test เลยว่าเอ๊ะมันเข้าหลอดอาหารหรือหลอดลมแล้วก็ test โดยการใส่ syringe แล้วก็ push ลมเข้าไปแล้วก็เอาหูฟังฟังเนาะมันก็มีลมเข้ามาในท้องแล้วอ่ะเรารู้แล้วอยู่ในท้องก็เริ่มดูด gastric content gastric content ก็คือน้ำย่อยดูด ออกมาล้าง ไม่มีอะไรเลย ก็เป็น
ไม่มียาที่คาดคิด
เออไม่มียาเป็นน้ำย่อยธรรมดาสีเหลืองๆคราวนี้ในระหว่างที่เราล้างล้างท้อง
เออ ครับ
ก็รอพ่อพ่อก็รีบกลับมาไม่เจออะไรเลยครับผมค้นเต็มที่แล้วตอนนี้ให้ภรรยาค้นอยู่แต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่เจออะไรไม่เจอขวดยาไม่เจออะไรทั้งสิ้น เราก็แบบ ในใจก็คิดว่าเอาไงดี
ครับ
จะส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ดีเปล่าคือมข
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันค่ายศรีพระจินกับ
ครับ
มขเนี่ยอยู่ใกล้กันแล้วคิดจะส่งไปดีหรือเปล่าเนาะแต่ก็แบบคนไข้ก็ดูปกติมากไง ส่งไปเขาจะทำอะไรให้วะเราก็อ่ะ admit กันแล้วกัน admit เดี๋ยวเราดูเองเราก็บอกพ่อเขาว่า เดี๋ยวหมอขอดูอาการก่อนถ้า อาการไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะส่ง ซี ที สแกนไปส่งโรงพยาบาลนอก
ครับ
เพื่อดูว่า มันมีอะไรผิดปกติในสมองไหมแต่อันนั้นเป็นการคาดเดาเพราะจริงๆอ่ะถ้ามีอะไรผิดปกติในสมองเช่น
ครับ
เส้นเลือดแตกแล้วเขาโคม่าเนี่ยส่องตาส่องอะไรเนี่ย
ครับ
มันจะบอกยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติว่ามีเลือดออกในสมองนะส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาส่องตาไปเนี่ยเขาเรียกว่าตาคนนี้ก็ตามองฟ้อง lesion หมายความว่า ถ้าสมมติมีเลือดออกด้านนี้ตาคนไข้เนี่ยจะเฉไป ด้านที่มีเลือดออก
อ๋อเหรอฮะ
อ่ามันเป็นเทคนิคเขาเรียกว่า
เหรอ เออ
ตามองฟ้อง lesion lesion คือจุดตำแหน่ง
ครับ ครับ
ซึ่งคนไข้คนนี้อย่างที่บอกว่าไม่มีอะไรเลย
ปกติ
ปกติแต่ว่ายังไงต้อง ซี ที คิดในใจอาจจะต้อง ซี ที พ่อเขาบอกว่าเอาโอเคครับงั้นเดี๋ยวฝากหมอด้วยคืนนี้เราก็ admit เข้าไปพยาบาลเขาก็ดูเข้าไปในวอร์ดคนไข้ก็มีไม่เยอะหรอกสามสิบเตียงเราก็บอกถ้าตื่นก็มาตามหมอกันแล้วกันปรากฏว่าถึงประมาณสักห้าทุ่ม มาละ เคาะก๊อกก๊อกก๊อก อ่าเคาะเสร็จ มาถึง
หมอครับ
อ่าเปิดปุ๊บ หมอครับคุณพยาบาลบอกว่า คนไข้ฟื้นแล้วครับ
อ้าว
อ่าเราก็โอเค
ครับ
ไปไปดูกัน
ครับ
เราก็ไปดู ปรากฏ ฟื้นขึ้นมาเป็นคนปกตินั่งคุยอย่างนี้ เราก็ถามว่าหนูรู้ไหม ว่าหนูหลับไป วันหนึ่ง ไม่รู้ หนูไม่รู้ค่ะหนูยังงงเลยค่ะหมอว่า
หนูมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ไม่เออไม่อยู่โรงพยาบาลได้ยังไงหนูจำได้ว่าสุดท้ายคือหนูนอนในห้อง แล้วผ้ามันตัดไป
ครับ
อ่า มาฟื้นอีกทีนี่อยู่ที่มาแล้วบอกว่าแล้วมีเป็นยังไงบ้างเวียนหัวมีนู่นมีนี่อะไรไหม หนูหิวข้าว เราก็บอกตามบอกพ่อเขาก็แล้วกัน
ครับ
โทรไปบอกพ่อเขาอยู่ในค่าย
ครับ
บอกว่าลูกฟื้นละเขาก็พยาบาลก็ตัดสินใจไปมันก็จบไปนะตอนกลางคืนก็จบไปละไม่มีอะไรละ
ครับ
ตอนเช้าเราก็มาดูคนไข้ เรื่องปกติดีคุยกับเราอะไรตามปกติอ่ะ เราก็บอกงั้นกลับบ้านเนาะไม่เป็นอะไรก็กลับบ้านก็กันเนาะ
ครับ ครับ
เออเราก็เขียนวินิจฉัย
ครับ
ในใบเพราะว่าเขาต้องมีเขียนใบดิชาร์จ
ครับ
เขียนเลยนะ โรค malingering
แปลว่า
malingering นี่แปลว่าโรคแกล้งป่วย
อืม
โรคแกล้งป่วยเราคิดนี่นะแกล้งแน่แน่
ครับ คิดในใจอย่างนั้นนะ
เออ คิดในใจ
อุ้ยแต่คุณหมอจะแกล้งได้ไงอะเทส กดนะปากกาหนีบอะไรก็ไม่รู้ถ้า
อ่าใช่ เขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ตัวจริง
ถ้าแกล้งเนี่ยมันต้องโอ้
แต่ว่าเราวินิจฉัยไว้อย่างนั้นว่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะไม่รู้ว่าเราจะวินิจฉัยอะไรเออเอาง่ายๆคือเราไม่รู้ว่าจะวินิจฉัยอะไรเพราะว่าเขาจะต้องเขียนในเขาเรียกว่า
จะใส่โรคอะไรอืม ครับ
โค้ดอ่ะ ไอ ซี ดี สิบ ว่าคนไข้
ครับ
discharge กลับบ้านเนี่ย
ครับ
จะต้องมีโค้ดเขียนว่าเป็นโรคนี้เป็นโรคนี้
ครับ
นี่เขียนว่าไง Sleeping Beauty ไม่มีนะน่าออกป่ะ
<laughs> ไม่มีโรคนี้
เออไม่มีโรคนี้เราก็บอกว่าโรคแกล้งป่วย malingering
ครับ
เขียนคำว่า malingering เนี่ย ครั้งเดียวในชีวิต
ครั้งนั้น
ครั้งนี้ ครั้งนั้นเลย
<laughs> ครับ
ในชีวิต
ครับ
ก็เวลาก็ผ่านไปเราก็ตรวจคนไข้เหมือนเดิมทุกวันเหมือนที่เราตรวจ
ครับ
ก็มี โอ พี ดี มาวางกองเป็นตั้งๆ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 ก็ตรวจไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็จนมาถึงคนไข้คนนึง
ครับ
เราเปิด โอ พี ดี card ดู เฮ้ย เราเขียนว่า malingering เราก็แบบเฮ้ย ไอ้น้องผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า
คนเดิม
เออเพราะว่าเราเขียน malingering ครั้งเดียวในชีวิตนะเราก็เลยบอกว่า
<laughs> ฮะ
บอกพยาบาลบอกว่าตามตามน้องคนนี้มาดิ
ฮะ
อ่ามาถึง
ฮะ
น้องก็มานั่ง
จำได้
คือเราจำหน้าคนไข้ไม่ได้หรอกสิ่งเดียวที่หมอจะจำคนไข้ได้คือประวัติ
ครับ ประวัติ
ประวัติว่าเราเขียนอะไรแต่เราจำคนไข้ไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
เปิดมา malingering แล้วก็มาถึง เด็กผู้หญิงก็นั่งเราก็ถามว่าวันนี้มาทำอะไร
ครับ
ไม่สบายเป็นอะไรมามาทำอะไร
ครับ
มาขอยารักษาสิวค่ะอ่ามาขอยารักษาสิวอ่ะโอเค เราก็จ่ายยานะอ่ารักษาสิวตัวนั้นตัวนี้
ครับ ก็คือมาหาคุณหมอด้วยอาการอยากอยากได้ยาสิว
อ่าอ่า อ่ารักษาสิว อ่าใช่
มันห่างกันนานไหมหมอ คงเป็นเดือนนะ
หลายเดือนเพราะว่าตอนที่เขามาหาครั้งแรกคือเดือนแปดสิงหา
ครับโอ้คุณหมอจำแม่น
แล้วก็ตอนมาหาครั้งที่สองเนี่ยเดือนสามมีนาเพราะหมอจำได้ว่าหมอจะต้องไปเรียนต่อไงตอนเดือนเมษาเนี่ยจะจะเริ่มกลับกันละจะเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนหมอละเราก็จะเตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วเพราะว่าจะมาเรียนต่อศัลยแพทย์เพราะตอนช่วงนั้นเป็นช่วงใช้ทุนเนาะ
อ๋อ ฮะ ครับ
จบแพทย์แล้วมาใช้ทุน เราคราวนี้เราก็คันปากเนาะ
ครับ
เราก็ถามว่า แล้วโรคที่ตัวเองหลับอะจำได้ไหมที่หลับไปวันนึงอะ
ฮะ ยังเป็นอยู่ไหมเออ
เป็นอยู่ไหมอ่ายังยังเป็นอยู่เปล่าอ่ามีอาการอีกไหม
ฮะ ครับ
คนไข้ก็บอกว่า เป็นค่ะ เราก็บอกว่า
เอ้า ยังไม่หายอ่ะ
เออบอกว่ายังไม่หายเหรอคนไข้ก็พูดว่า เดี๋ยวหนูตามคุณพ่อมาเล่าให้หมอฟังดีกว่าเพราะว่าถ้าหนูเล่าเองหมอจะไม่เชื่อ เราก็บอกอ่ะแล้วพ่อมาด้วยเหรอพ่อมาค่ะ รออยู่
ครับ
นั่งรอหนูหนู
ครับ
เราบอกกันตามมาแล้วตามมาเลยตามมาเลย
เออเออ ไอเราก็อยากรู้อยู่แล้วนะแกล้งป่วยจริงหรือเปล่าเออ
อ่ามาถึง อ่าใช่ใช่จ่ามาถึงก็ตะเบะฮะอ่าเรายศสูงกว่า
ครับ ครับ
มาถึงเขาก็
ครับ
นั่ง เราบอกว่าเขาหลับอีกไหม
ครับ
หมอหลับอีกครับอ่ะไหนเล่าเรื่องให้ฟังหน่อย
ครับ
เขาก็บอกว่า หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปอ่ะ
ครับ
ก็เป็นปกติเลยหมอไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ครับ
จนตอนปลายปีอ่ะผมขับรถไปเยี่ยมญาติที่เลย
ครับ
ขับรถกันไปเนี่ยในครอบครัว
ครับ
ขับรถอยู่เนี่ยผมก็มองไปข้างหลัง
ครับ
ก็เห็นลูกเนี่ยหลับก็คิดว่าหลับปกติ
ครับ
ว่ามันไกลคนนอนหลับในรถหลับปกติ
เออ ครับ
พอขับไปถึงบ้านญาติก็ไปปลุก เอาอีกแล้วหมอ
ไม่ตื่นอีกแล้ว
ไม่ตื่น
เอา
ไม่ตื่นปลุกยังไงก็ไม่ตื่นผมก็เลยพาลูกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่เลยมีอยู่โรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลหนึ่งอ่าโรงพยาบาลเอกชนที่เลย
ครับ
ปรากฏว่า ไปถึงเนี่ยผมก็จำคำพูดที่คุณหมอพูดได้ว่าน่าจะ ซี ที สแกน
ครับ
ผมก็เลยเล่าประวัติของน้องเนี่ยให้หมอคนที่ที่โรงพยาบาลอ่าที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยฟัง
ที่โรงพยาบาลนั้น ครับ ครับ
หมอเขาก็ฟังฟังฟังเสร็จเขาก็พยายามตรวจแล้วเหมือนกัน
ครับ
แล้วคนไข้ก็ไม่ตื่นแล้วก็ทำ ซี ที สแกน
ครับ
ปรากฏว่าผล ซี ที สแกนปกติ
ปกติดี
ปกติเลย
อืม
ไม่มีอะไรในหัวทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ปกติดีเขาก็แอดมิดลูกผมเหมือนที่หมอทำเลยครับก็คือนอนโรงพยาบาล
ครับ ครับ
แต่คราวนี้มันต่างกัน
มันเป็นยังไงครับหมอ
อ่ามันต่างกันคือ
ครับ
ผมก็นอนเฝ้าลูกเพราะว่าให้ลูกนอนห้องพิเศษเนาะอ่าผมก็นอนนอนเฝ้าลูก
ครับ
ปรากฏว่า ตอนสักห้าทุ่ม
ครับ
ลูกผมอะ นอนนอนอยู่อยู่ดีก็ลุกขึ้นมานั่ง ลุกขึ้นมานั่ง
ครับ
ผมก็ถามว่าตื่นแล้วเหรอ ผมก็เข้าไปเข้าไปแตะตัวลูกก็โดนปัดมืออย่างแรงเลยไม่ต้องมายุ่งกับกู
ครับ อุ้ย
เออ ไม่ต้องมายุ่งกับกู
เอา
ผมก็แบบเอ๊ะ ลูกผมเป็นอะไรเนี่ย
ครับจ่าคนนั้นก็คิดนะ
บอกอ่า ลูกผมอ่ะเขาก็หันมามองหน้า บอกกูไม่ใช่ลูกมึง
โอ้โห
หันมามองหน้าผมอ่ะกูไม่ใช่เออกูไม่ใช่ลูกมึงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงแล้วแบบดูก้าวร้าวแล้วก็พูดคำหยาบเลยก็แบบตกใจว่า
ฮะ กูไม่ใช่ลูกมึง ครับ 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 ครับ
อะไรก็เลยไปตามพยาบาลพยาบาลเดินมาก็จะมาวัดไข้วัดอะไรตามเรื่องอะไรของเขาอ่าเดี๋ยววัดไข้หน่อยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มันโดนปัดประหลอดแตก
ทิ้งไม่เอา
โอ้โหแตก
อาละวาด
พยาบาลก็แบบลูกเป็นอะไรเขาเขาบอกไม่รู้แต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ลูกผมพยาบาลก็ถามว่าหนูจ้าเขาพูดชื่อจริง
ครับ เออ ครับครับ
ของคนไข้
ครับ
กูไม่ได้ชื่อนี้กูชื่อวาสนา
วาสนาด้วยระบุด้วย
เออ ระบุเลย
เอา
กูชื่อวาสนากูไม่ใช่ชื่อนี้แล้วก็จากนั้นก็เริ่มร้องไห้
ฮะ
แล้วก็คร่ำครวญกูชื่อวาสนากูชื่อวาสนาคราวนี้พยาบาลก็กดตามหมอเวร
ครับ
เพราะว่า <laughs> มันอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เนื้อออกมา หมอเวรก็มาถึงก็เหมือนคนปกติเหมือนเวลาหมอเข้ามาตรวจ
ครับ
ว่าเป็นยังไงนะ
ครับ ครับ
น้องนี่นี่นี่อ่าเป็นยังไงกูไม่ได้ชื่อนี้กูชื่อวาสนาใช่ไหม
ฮะฮะ
หมอเขาก็อ้าวเหรอ
ครับ
แล้ววาสนาอยู่ที่ไหนล่ะ
ครับ
อ่าวาสนาอยู่แถวไหน บ้านก็อยู่สุรินทร์ หมอก็คุยตามปกติอ่าเหมือนแบบเหมือนคุยเคสจิตเวช
ครับ
อ๋อแล้วอยู่บ้านไหนล่ะตำบลไหนบ้านไหนอะไรเงี้ยก็พูดว่าอยู่บ้านแร่กูอยู่บ้านแร่จังหวัดสุรินทร์
ครับ
ก็บอกว่าแล้วเป็นยังไงแล้วตอนนี้สบายดีไหม
ครับ
อ่าหรือยังไง พูดต่อว่ากูตายแล้ว
เอ้า
เออกูตายแล้วกูตายท้องกลม
เอ้ย
กูตายแล้ว
อุ้ย
เออแล้วก็ร้องไห้แล้วก็พูดซ้ำไปซ้ำมากูชื่อวาสนากูตายแล้วกูตายทั้งกลม
ครับ วนเวียนอยู่อย่างนั้นคร่ำครวญร้องไห้
เออวนเวียนอย่างนั้นอ่ะ หมอก็แบบสั่งฉีดยานอนหลับฮาโลเพอริดอร์ยานอนหลับเหมือนที่เราดูหนังสายลับอ่ะที่ไปจิ้มแล้วก็ฉีดแต่ว่าปกติจิ้มแล้วฉีดอย่างนั้นมันไม่ได้นะในหนังสายลับมันต้องฉีดเข้าเส้น
ครับ ครับ ครับ
เขาก็จับ พยาบาลก็พยายามจับหลายคน แรงเยอะมาก
เอาไม่อยู่
เด็กผู้หญิง
เออ
พ่อเขาเล่าเลยบอกว่าลูกเขาเนี่ยแรงมหาศาล
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
จับเนี่ยเพื่อที่จะฉีดยาปรากฏว่าฉีดยาไปแล้วห้ามิลลิกรัมไม่หลับ
โอ้ไม่หลับด้วยปกติหลับมาตลอดทางเลยนะ
ไม่หลับ เออไม่หลับเออไม่หลับ
จนปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
ไม่หลับเออ
อันนี้โดนยายังไม่หลับเลย
ร้องร้องไห้กรีดร้องอยู่ไม่หลับหมอบอก
ตายแล้ว
เพิ่มอีกห้าโอ้เยอะนะปกติห้ามิลลิกรัมเนี่ย
คนทั่วไปมนุษย์ทั่วไป
โอ้คนคนทั่วไปอ่ะ
น็อกแล้ว
คนทั่วไปชายหนุ่มกำยำเนี่ยหลับแล้ว
เพิ่มอีกห้า
เออเพิ่มอีกห้าอ่าเป็นสิบปรากฏว่าฉีดอีก ไม่หลับ จับพยายามจับให้นอนเพราะว่าเขาลุกขึ้นมาเนี่ยงอตัวอย่างเงี้ย
วาสนา
พยายามจับให้นอนทั้งบุรุษพยาบาลทั้งพยาบาลนะพ่ออันนี้พ่อเขาเล่านะหมอพยายามจับไม่ลงพ่อเขาก็ถามว่าหมอลูกผมเป็นอะไรหมอที่อยู่เวรนั้นอ่ะเขาบอกว่าเออก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่า ผีเข้าเปล่า <laughs> หมอก็ พูดแบบเบาๆเออเบาๆผีเข้าเปล่าคราวนี้พอพ่อเขาได้ยินหมอพูดก็ถอดสร้อยพระพวกทหารเนาะ
วินิจฉัยเบาๆครับ เอ อ
พระเต็ม
แน่นอนวัตถุมงคล
อ่าพระเต็มก็พูดอะไรเนี่ยในระหว่างเดียวกันหมอก็บอกว่าฉีดเพิ่มอีกห้า
สวม โอ้โห
สิบห้า
กลัวคุณวาสนาจะคราวนี้จะหลับลึกเกินเลยสิ สิบห้าตกลงฉีดอีก
สิบห้า อ่าฉีดอีกส่วนพ่อก็เอาพระมาบริกรรมคาถาอะไรของเขานะตามเรื่องนะ
บริกรรมไป ครับ
มันก็เป็นจังหวะเดียวกันเขาเอาพระเนี่ยไปคล้องลูกจากนั้นเนี่ย เด็กก็อ่อนตัวลงนอน
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยพ่อเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะยาหมอเนี่ยสิบห้า มิลลิกรัมมันเยอะนะหรือเป็นเพราะพระผม
ฮะ ครับ
แต่พอวันรุ่งขึ้นผมก็ไม่กล้าเอาพระออกลูกผมก็ตื่นมาปกติ
เป็นปกติ
เออเป็นปกติเหมือนเดิมเลยหมอไม่รู้จำไม่ได้
เหมือนเดิมตอนเป็นมาริกาลิงเลยนะ
อ่าเหมือนเรื่องเรื่องเลยคือคือไม่รู้ว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ไง
อืม
แล้วก็ถามพ่อเขาว่าเป็นอีกแล้วหรอพ่อเขาบอกว่าเออเป็นอีกแล้ว แต่พ่อเขาก็ไม่เล่าว่า ในรายละเอียดอะมันมีเรื่องที่
เรื่องนี้ด้วย
เพิ่มเติมเข้ามาแต่ว่า หมอที่นั่นน่ะเขาก็บอกว่าถ้ากลับขอนแก่นพาน้องมาตรวจจิตเวชหน่อยดีกว่า
อืมหมอก็ยังไม่ทิ้งนะหมอที่นั่นท่านก็ยังไม่ทิ้งอืม
แต่เป็น อ่าอ่าจิตเวชหรือเปล่าเพราะว่า ซี ที สมองแล้วอ่ะ
ครับ
มันปกติเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรพอกลับมาถึงว่าอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วด้วยไงก็มีโรงพยาบาลจิตเวชก็พาไปตรวจหมอก็ประเมิน
ครับ ครับ
ตรวจ พ่อก็เล่าประวัติให้ฟังทุกอย่างนะ
ครับ
หมอบอก สภาวะจิตปกติคนปกติ เห็นไหมเจอสามหมอแล้วนะ
ฮะฮะ
หมอโรงพยาบาลค่ายคือตัวหมอเองนะหมอโรงพยาบาลเอกชนนะ
ครับ
แล้วก็หมอจิตเวชเนาะ
ครับ
ทุกคนลงความเห็นว่าปกติปกติ
ปกติ
มาลิงกะลิงหรือเปล่าแกล้งทำเปล่า
แกล้งป่วยหรือเปล่า
แกล้งป่วยหรือเปล่าเพราะว่ามันปกติ
ครับ
พ่อเขายังติดใจ ติดใจว่าหมอทุกคนบอกลูกเขาปกติแต่ลูกเขาอ่ะมีอาการ
ครับ แปลกมากอ่ะอืม
อ่ามีอาการเขาก็ไม่กล้าให้ลูก
ถอดสร้อย
ถอดสร้อย <laughs> ไม่กล้า มันก็ติดอยู่ในใจ คราวนี้เขาก็เลยอย่างที่บอกเขาก็เล่าเรื่องนี้คนอื่นฟังบ้างนะ เขาก็เลยแนะนำว่าเพื่อนเขาก็แนะนำว่ามันก็ไปที่สุรินทร์ดีวะ
ไปบ้านแร่ดิ
เออไปบ้านแรก ไปดูว่ามันมีคนชื่อนี้
<laughs>
บ้านนี้อำเภอนี้ตำบลนี้อยู่จริงหรือเปล่า
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ